เกี๊ยวซ่าสีดำในเซเว่นเฮ้ยหน้าซองก็มีแบบเชฟบิ๊กการันตีความอร่อยนะครับ นี่เกี๊ยวซ่า แป้งหมึกดำไส้แกงกะหรี่สไตล์ญี่ปุ่น ก็เอาไปเวฟก่อน นี่มาแล้วร้อนๆครับ หน้าตาแบบว่าดำๆมันๆ แล้วเขามีน้ำจิ้มมาให้ด้วยนะครับ นี่อันนี้ นี่ซอสเขาดูหนึบๆนิดๆนะ ผมลองชิมก่อน อืมเป็นแบบเปรี้ยวๆ แล้วก็มีกลิ่นปลาครับปลาแห้งที่ญี่ปุ่นเขาชอบใช้กันอ่ะ ส่วนเกี๊ยวซ่าเป็นไง ลองกินเปล่าๆก่อนนะ มา เฮ้ย นี่มันกะหรี่ปั๊บหรือเปล่า เออ พอเป็นไส้แกงกะหรี่มันแบบนึกถึงเฉยๆอ่ะ มันเหมือนอ่ะ มีแครอทมีแบบหมูแบบรสแกงกะหรี่แล้วมันเหมือนกะหรี่ปั๊บเลยอ่ะ แต่อาจจะไม่ได้เหมือนขนาดนั้น ลองจิ้มซอสเขา อ่ะ กินแบบจิ้มซอสไม่เหมือนแล้วกะหรี่ปั๊บเนี่ย ก็รวมๆโอเคนะ ถึงแป้งดำจะไม่อะไรก็ตาม แต่ว่าไส้กะหรี่ปั๊บเนี่ย เป็นรสชาติที่แปลกใหม่ เออ จิ้มกับซอสนี่ได้เลย อืม